คำถามที่หมอมักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นแค่รอยดำรอยแดงสิวหรือว่ามันกลายเป็นหลุมสิวแล้ว อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตก็คือว่าซีรั่มหรือว่ายาทาสิวตัวไหนที่ช่วยรักษาหลุมสิว สวัสดีครับหมอเก่งหมอผิวหนังนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆปกติหมอลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องสิวสกินแคร์แล้วก็ความงามทุกวันศุกร์นะครับหลุมสิวเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของใครหลายคนไหมครับเราเคยมีไหมครับเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นสิวยังไงพอหายแล้วเขาก็ไม่เคยเป็นหลุมสิว ในขณะที่เราบางทีเป็นสิวอักเสบไม่เยอะมากพอหายแล้วกลายเป็นหลุมสิวทุกทีสาเหตุเป็นเพราะว่าโอกาสเกิดหลุมสิวในแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าความเป็นจริงแล้วมันมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เราเสี่ยงในการเกิดหลุมสิวมากกว่าคนอื่นหมอสรุปง่ายๆได้เป็นสี่ข้อนะครับหนึ่งเลยคือเป็นสิวและเป็นสิวรุนแรงโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวหัวช้างหรือว่า nodulocystic acne สองคือคนที่เป็นสิวแล้วไม่ยอมรักษาปล่อยให้สิวอักเสบอยู่นานโดยเฉพาะคนที่ปล่อยให้สิวอักเสบอยู่นานมากกว่าหนึ่งปี สาม คนที่เป็นสิวแล้วชอบบีบสิวหรือว่าแกะสิวเพราะว่าการบีบสิวเนี่ยจะทำให้สิวยิ่งอักเสบและสี่คือคนที่มีประวัติคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ถ้าเกิดเป็นหลุมสิวแสดงว่าเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นสิวแล้วมีโอกาสจะเป็นหลุมสิวได้ง่ายกว่าคนอื่นและนี่คือสี่สาเหตุที่ทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงเป็นหลุมสิวมากกว่าคนอื่นหลายๆข้อเนี่ยเราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับโดยเฉพาะเวลาเราเป็นสิวแล้วเรารีบรักษาหรือว่าเวลาที่เราเป็นสิวแล้วเราไม่ไปแกะหรือว่าบีบสิวจะช่วยลดโอกาสในการเกิดหลุมสิวได้คำถามที่หมอมักจะได้ยินบ่อยๆก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นแค่รอยดำรอยแดงสิวหรือว่ามันกลายเป็นหลุมสิวแล้วหมอให้วิธีสังเกตง่ายๆนะครับให้เอาไฟฉายเช่นไฟฉายจากมือถือเนี่ยเอามาส่องที่ผิวหน้าของเราแล้วดูว่าผิวบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นหลุมลงไปหรือเปล่าถ้าเกิดมันเป็นหลุมลงไปมันมีการเปลี่ยนระดับของผิวหนังเนี่ยแสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็นแผลเป็นหลุมสิวแล้วต้องบอกว่าคำถามว่าหลุมสิวรักษายังไงเป็นหนึ่งในคำถามที่หมอมักจะได้รับบ่อยๆจากคนไข้นะครับหลุมสิวเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารักษายากกว่าสิวมากๆนะครับและไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีใดในปัจจุบันนะครับผิวที่เป็นหลุมสิวแล้วจะไม่มีทางกลับมาเรียบเนียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่เรายังไม่เป็นสิวแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับเพราะว่าการรักษาสิวที่ถูกวิธีและต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยจะสามารถช่วยให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอจะบอกคนที่เป็นสิวทุกคนนะครับว่าการป้องกันไม่ให้เกิดหลุมสิวเนี่ยง่ายกว่าการปล่อยให้เกิดหลุมสิวแล้วค่อยรักษามากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเริ่มเป็นสิวเนี่ยเราควรรีบทายารักษาโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวอักเสบรุนแรงควรรีบมาปรึกษาแพทย์นะครับไม่ควรทดลองรักษาสิวด้วยตนเองก่อนเพราะถ้าปล่อยสิวอักเสบไว้รุนแรงแล้วก็นานเนี่ยจะยิ่งเพิ่มโอกาสที่สิวหายแล้วจะกลายเป็นหลุมสิวอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตที่หมอมักจะได้ยินก็คือว่าซีรั่มหรือว่ายาทาสิวตัวไหนที่ช่วยรักษาหลุมสิวคำตอบก็คือปัจจุบันเนี่ยยาทาสิวไม่ค่อยมีบทบาทมากที่ช่วยในการรักษาหลุมสิวนะครับอาจจะมีงานวิจัยบางฉบับที่บอกว่าถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเป็นหลุมสิวหรือว่าหลุมสิวเนี่ยยังเป็นตื้นๆอยู่ยาทาบางตัวอย่างเช่น Epiduo ซึ่งเป็น Fixed Combination ระหว่าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Benzac กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Adapalene จะช่วยรักษาหลุมสิวชนิดตื้นๆได้แต่ยาทาพวกนี้เราจะใช้จุดประสงค์เพื่อในการรักษาสิวมากกว่าอีกคำถามหนึ่งที่หมอมักจะได้ยินบ่อยๆก็คือว่า เมื่อไหร่ที่เราสามารถเริ่มรักษา โดยปกติแล้วหมอจะแนะนำให้เริ่มรักษาหลุมสิวเนี่ยเมื่อเรารักษาหรือว่าควบคุมสิวได้ดีแล้ว หรือก็คือช่วงที่ไม่มีสิวอักเสบแล้วนั่นเองก่อนจะเข้าสู่การรักษาหลุมสิวต้องบอกว่าการรักษาหลุมสิวเนี่ยจะล้อไปกับชนิดของหลุมสิว ซึ่งชนิดของหลุมสิวเนี่ยมีทั้งหมด สาม ชนิดหนึ่งเลยคือหลุมสิวที่เรียกว่า Ice pick scar ลักษณะจะเป็นหลุมสิวที่ขอบหลุมสิวเนี่ยชัด ปากแคบแต่ว่าลึก สอง คือ boxcar หลุมสิวชนิดนี้เนี่ยจะขอบชัดเหมือนหลุมสิวชนิดแรกคือ ice pick แต่ต่างกับ ice pick ตรงที่ boxcar เนี่ยปากหลุมจะกว้างกว่า แล้วก็ลักษณะจะลงมาตรงๆเหมือนเป็นกล่อง และหลุมสิวชนิดที่ สาม คือ rolling หลุมสิวชนิดนี้เนี่ยจะปากหลุมสิวกว้าง โดยส่วนใหญ่มักจะกว้างกว่า สี่ถึงห้า มิล จุดที่แตกต่างกับ ice pick กับ boxcar ให้ดูที่ขอบหลุมสิวนะครับ ขอบหลุมสิวเนี่ยจะเป็น slope ลงมาแตกต่างกับ สอง แบบแรกสำหรับวิธีการรักษาหลุมสิวก็จะล้อไปกับชนิดของหลุมสิวที่หมอเพิ่งกล่าวไปนะครับ สามารถแบ่งวิธีการรักษาวิธีที่ หนึ่ง ก็คือ chemical peeling อย่างเช่น ที ซี เอ cross technique จะเป็นการรักษาหลุมสิวด้วยการแต้มกรด ที ซี เอ ความเข้มข้น ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ การรักษาแต่ละครั้งเนี่ยจะช่วยให้หลุมสิวดีขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปกติก็จะนัดมาทำทุก สี่ สัปดาห์สำหรับข้อดีของการรักษาด้วย ที ซี เอ cross technique หนึ่งเลยก็คือราคาถูกนะครับ สอง ก็คือเหมาะกับหลุมสิวชนิด ice pick สำหรับข้อเสีย หนึ่ง เลยก็คืออย่างที่หมอบอกไปว่าแต่ละครั้งเนี่ยหลุมสิวจะตื้นขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะต้องทำหลายครั้ง สอง เลยคือหลังทำเนี่ยมีโอกาสเกิดรอยดำตามมาได้ วิธีที่ สอง คือ subcision ก็คือการนำเข็มเนี่ยลงไปตัดพังผืดในชั้นหนังแท้ เหมาะกับการรักษาหลุมสิวชนิดที่มีการดึงรั้งจากเนื้อเยื่อข้างใต้ผิวหนัง อย่างเช่นหลุมสิวชนิด rolling วิธีที่ สาม เรียกว่า punch excision นะครับ วิธีนี้เนี่ยจะใช้เครื่องมือสะกิดผิวหนังขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง มิล จากนั้นจึงใช้เข็มเย็บเข้าด้วยกัน วิธีนี้เนี่ยเหมาะกับหลุมสิวที่มีปากหลุมสิวไม่กว้างมากนะครับ อย่างเช่นหลุมสิวชนิด ice pick หรือ boxcar ที่มีขนาดเล็กกว่า สาม มิลลิเมตร วิธีที่ สี่ คือการรักษาหลุมสิวด้วยฟิลเลอร์ ข้อดีหนึ่งเลยก็คือเห็นผลทันทีหลังฉีดฟิลเลอร์ สอง ก็คือเป็นวิธีการรักษาหลุมสิวที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมีราคาแพง แล้วก็ผลการรักษาเนี่ยเป็นเพียงชั่วคราวนะครับ เมื่อฟิลเลอร์สลายไปหลุมสิวก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม และวิธีที่ ห้า ก็คือการปรับสภาพผิว resurfacing ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะใช้ microneedling คลื่นวิทยุ หรือว่าเลเซอร์ ต้องบอกว่าการรักษาหลุมสิวด้วยการปรับสภาพผิวเนี่ยถือเป็นการรักษาหลักของหลุมสิวในปัจจุบัน ก่อนที่จะพูดถึงวิธีการรักษาในกลุ่มนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนรู้จักคำคำหนึ่งก็คือคำว่า downtime downtime หรือว่าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือระยะพักหน้า อย่างเช่นเลเซอร์หลาย ๆ ตัวหลังทำแล้วเนี่ยจะมีการตกสะเก็ด เพราะฉะนั้นช่วงตั้งแต่หลังทำเลเซอร์ไปจนสะเก็ดหลุดออกหมดเนี่ยจะต้องมีการดูแลผิวพิเศษ ระยะเวลาตรงนี้นี่เองตั้งแต่หลังเลเซอร์ไปจนถึงสะเก็ดหลุดเนี่ยระยะเวลาช่วงนี้เราเรียกว่า downtime หลายคนอาจจะสงสัยว่าการปรับสภาพผิวหรือว่า resurfacing เนี่ยมันทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นได้ยังไง หมอให้ concept ง่ายๆนะครับ การรักษาด้วยเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ผิวหนัง เราสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้ผิวเราเรียบเนียน แล้วก็หลุมสิวดูตื้นขึ้นสำหรับการปรับสภาพผิว resurfacing วิธีแรกก็คือ microneedling อย่างเช่นการใช้ dermapen ข้อดีหนึ่งเลยก็คือ downtime น้อย สองเลยคือหาสถานที่ทำง่ายเพราะว่ามีหลายคลินิกให้บริการการรักษาหลุมสิวด้วย dermapen ในส่วนของข้อเสียหนึ่งเลยก็คือจะต้องทำการรักษาหลายครั้ง และ สอง คือมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อถ้าเกิดเครื่องมือไม่สะอาด หรือว่ามีการใช้ซ้ำระหว่างคน คลื่นวิทยุรักษาหลุมสิวหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออก แต่ถ้าพูดถึงชื่อเครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มคลื่นวิทยุ หลายคนอาจจะร้องอ๋อขึ้นมาอย่างเช่น e matrix หรือว่า venus viva คลื่นวิทยุเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวค่อนข้างดีนะครับ อาจจะน้อยกว่ากลุ่มที่เป็น fractional laser ที่มีแผล แต่ว่าข้อดีของมันก็คือ downtime น้อย เกิดสะเก็ดน้อยกว่าสำหรับการรักษาหลุมสิวด้วยเลเซอร์ ข้อดีหนึ่งเลยก็คือมีประสิทธิภาพสูง สอง คือเห็นผลเร็ว สาม คือสามารถรักษาพร้อมกับการรักษาหลุมสิวด้วยวิธีอื่น อย่างเช่น เช่นการรักษาหลุมสิวด้วยเลเซอร์พร้อมกับการแต้มกรด ที ซี เอ ส่วนข้อเสียหนึ่งเลยก็คือราคาค่อนข้างแพง และ สอง คือการรักษาด้วยเลเซอร์ส่วนมากเนี่ยจะมี downtime นาน เลเซอร์ที่รักษาหลุมสิวปัจจุบันเราแบ่งง่ายๆออกเป็น สอง กลุ่ม หนึ่งเลยก็คือกลุ่มที่มีแผลอย่างเช่น fractional ซี โอ ทู หรือว่า erbium YAG สอง คือกลุ่มที่ไม่มีแผลเช่น picosecond laser โดยเลเซอร์เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นหลุมสิวชนิด rolling หรือว่า box scar เลเซอร์ทั้งสองกลุ่มจะแตกต่างกันเช่นประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิว ระยะเวลาพักหน้าหรือว่า downtime ไปจนถึงปัญหารอยดำหลังเลเซอร์ ซึ่งมักจะเป็นปัญหาในคนที่มีผิวสีคล้ำ ยกตัวอย่างเช่นการรักษาหลุมสิวด้วยเลเซอร์ชนิดกลุ่มที่มีแผลเทียบกับกลุ่มที่ไม่มีแผลสำหรับกลุ่มที่มีแผลข้อดีคือประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวสูงกว่า เหมาะกับคนที่เป็นหลุมสิวรุนแรง หลุมสิวลึก หลุมสิวกว้าง ส่วนข้อเสียหนึ่งเลยก็คือ downtime นานกว่าอย่างเช่น fractional ซี โอ ทู ระยะเวลาตกสะเก็ดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ส่วน erbium YAG เนี่ย downtime หรือว่าระยะเวลาตกสะเก็ดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน สองเลยคือมีโอกาสเกิดรอยดำมากกว่า การรักษาด้วยเลเซอร์ชนิดที่มีแผลเนี่ยจะแนะนำให้ทำเดือนละหนึ่งครั้ง ทำอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ครั้ง โดยปกติแล้วหลังทำสี่ครั้งคนไข้ก็จะรู้สึกได้นะครับว่าหลุมสิวตื้นขึ้น ส่วนเลเซอร์กลุ่มที่ไม่มีแผลเช่น picosecond laser จะเหมาะกับคนที่เป็นหลุมสิวรุนแรงน้อยจนถึงรุนแรงปานกลาง ข้อดีของ picosecond laser นอกจากจะช่วยให้หลุมสิวดูตื้นขึ้นแล้ว มันยังช่วยให้หน้ากระจ่างใสขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้น picosecond laser เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นหลุมสิวหนึ่งเลยก็คือเพิ่งเป็นใหม่ๆ สองเลยก็คือหลุมสิวยังตื้นอยู่ สามเลยคือคนที่เป็นหลุมสิวแล้วก็มีรอยดำหรือว่ารอยแดงสิวสำหรับคนที่รักษาหลุมสิวด้วยเลเซอร์มี ห้า ข้อที่เป็นการปฏิบัติตัวหลังเลเซอร์ที่ทุกคนควรรู้นะครับหนึ่งเลยก็คือหลังเลเซอร์ทันทีเนี่ยแนะนำให้ประคบน้ำแข็งเพื่อลดอาการแสบร้อนบวมแดง สอง เลยคือคนที่ทำเลเซอร์กลุ่มที่มีแผลเช่น fractional ซี โอ ทู หรือว่า erbium YAG เนี่ยงดโดนน้ำหนึ่งวัน สาม คือทาสเตียรอยด์ตามแพทย์สั่งบริเวณที่เลเซอร์ สาม วัน สี่ คือทามอยเจอไรเซอร์บ่อยๆ เช่น Eucerin Instant Calming หรือว่าวาสลีน โดยทาจนสะเก็ดหลุด แล้วก็ไม่ควรไปแกะหรือว่าดึงสะเก็ดให้หลุดก่อนนะครับ และ ห้า คือควรทากันแดดทุกวันโดยทากันแดดที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ สิบถึงห้าสิบ พี เอ สามบวกถึงสี่บวก และควรเลี่ยงแดด สอง สัปดาห์หลังเลเซอร์
อันนี้ก็เป็นตารางสรุปวิธีการรักษาหลุมสิวนะครับ เครื่องหมายสองบวกเนี่ยถือว่าการรักษามีประสิทธิภาพดีหนึ่งบวกเนี่ยมีประสิทธิภาพดีรองลงมา แล้วก็เครื่องหมายลบเนี่ยแปลว่าไม่มีประสิทธิภาพในการรักษา อย่างเช่น ที ซี เอ Cross เนี่ยเห็นได้ว่ามีประสิทธิภาพดีในการรักษาหลุมสิวชนิด Ice pick scar เลเซอร์ที่เป็น fractional photothermolysis เนี่ยก็คือเลเซอร์กลุ่มที่หมอกล่าวไปทั้งกลุ่มที่มีแผลแล้วก็ไม่มีแผลก็คือ fractional ซี โอ ทู erbium YAG หรือว่า pico second laser เนี่ยจะเห็นได้ว่าสองบวกทั้ง Ice pick scar rolling scar แล้วก็ box scar แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเลเซอร์พวกนี้เนี่ยจะดีกับ rolling กับ box scar มากกว่านะครับ ช่องต่อมาเป็น punch excision เห็นได้ว่าดีกับหลุมสิวชนิดที่เป็น ice pick scar หรือว่า box scar ที่มีขนาดเล็ก ในส่วนของ tissue augmenting agent อย่างเช่นการฉีดฟิลเลอร์นะครับ จะได้ผลดีกับหลุมสิวชนิดที่เป็น rolling scar ช่องต่อมา needling อย่างเช่น dermapen นะครับ ก็ได้ผลดีกับทั้ง rolling แล้วก็ box scar และอันสุดท้ายก็คือ subcision นะครับ เห็นได้ว่าได้ผลดีกับพวก rolling scar
สรุปแล้วคนที่เป็นหลุมสิวเนี่ยจะรักษาหลุมสิวด้วยวิธีไหนแนะนำให้มาปรึกษาหมอผิวหนังนะครับ การรักษาหลุมสิวหลาย ๆ วิธีร่วมกันอย่างเช่นการยิงเลเซอร์ การทำ subcision หรือว่าการแต้มกด ที ซี เอ จะช่วยให้ประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวดีขึ้น และสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนของคุณ เพราะเพื่อนของคุณอาจจะมีปัญหาหลุมสิวอยู่ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะรักษาหลุมสิวได้ยังไงสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ๆหมอลงคลิปทุกวันศุกร์เกี่ยวกับสิวผิวพรรณแล้วก็ความงามแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย